บแล้วกับทุกท่านทุกคน อ๋อก็จะได้อวยพร ทั้งสี่ให้พี่น้องเฮาได้ ทุกกันทุกคนเด้อใส่บาตรแล้ว บัดนี้ เออบัดนี้สิได้ไหวพรในพรไทยทั้งเสียม สาธุ อายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมันพันวัดสาเป็นขนาดสักกะลาลงเท่าถึงหอยว่าหอดพัน อย่าได้อายุสั้นตกต่ำดำมองให้เจ้าของกาย อยู่ไปหลายหอย อย่ามีถอยมีลามรณะยังสาวยังหนุ่มไม่เจ้าได้ต้องตุ่มลูกป่าแหลงยาใหญ่ วันนั้นให้เจ้าสีสันเนื้อคือทองทั้งแทง คือแทงแต่งไว้ในใจเรื่องอยู่บ่เศร้า แม่นสิแก่และเต่าอย่าได้มุนมองสีเด้อแม่หรือตั้งกาย
<laughs> ไม่ได้ใส่
ให้สดใสดัง
ไม่ใช่เจ้าของเครื่อง
ต้องถ้าแต้มมา
เอา อยากยกมือหน่อยครับ
ให้ผู้แนมดูแล้วให้ลงจืนลืมยางให้เจ้าใสสาดมาอย่ามีเศร้าเหี่ยว
การ โครงการร้อยดวงใจไทยสหัสขันธ์วัดช่วยบ้าน
อืม สุขานั้นให้เจ้าสุขขึ้นล้นอย่ามีความโศ
บ้านช่วยวัดท้องถิ่นท้องที่ ท้องที่ท้องถิ่นช่วยหนุนปลูกต้นบุญต้นรัก
ก สุขานั้นให้เจ้ามีสุขล้นอย่ามีความโศก
เพื่อช่วยเหลือ เปราะบาง ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ
เศร้า โลกบ่เอ็นเว้นอย่ามีผีอย่าพานมันอย่าไก่หัวใจเจ้าซึ้งบาน
ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ สูงวัย ครับ
พลานั้นให้เจ้ามีพลังกาคือไพ่สั่งสันใหญ่บาปไปปัญญาหายจนกาให้พายพัง แม่นสิเนาอยู่ยังเขตทินเคหาหรือสิเดินทางไกลเที่ยวไปไกลบ้าน
โน่นท่านขุนพล ขุนพล ขอถ่ายรูปขุนพลหน่อยนะ
สุขสำราญอย่ามีเศร้าอย่ามีเจ็บปวดแข้งเด้อพอหรือ
<laughs> ครับครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ ทำบุญทำบุญน้ำกันเนาะ
เด้อแม่เด้อมีพลังแข็งแรงให้ได้ตวม
ครับครับ ครับ เฮ้ยไง
พ่อแม่พี่น้อ
ทำบุญทำบุญทำบุญโอ้สาธุสาธุเด้อ
งลุงปาม
สาธุสาธุครับ อ่าสาธุพี่น้องมันทำปลา
โอ
หมู่สามครับอันนี้โซนหมู่สาม
้ นายกธวัชชัยห้าร้อยจ้าธุ
ใช่ ไม่ได้ไปตลาดหลายมื้อแล้วจาก ครับ ว่าเออเออครับครับครับ
ให้ ได้ตุ้มพ่อแม่และพี่น้อ
อ่าทำบุญครับ
งกันลุง
บ้านทำปลาหมู่สาม
ปามเน คว ทุกคน ลุงปาม คว ทุกคน แล้ว
เออ เอายาย ครับ
ให้อยู่ดีเด้อพี่น้องเอ้
ครับ โอ้หลายอยู่มื้อนี้ท่านสุดท้าย
ย
ครับท่านสุดท้ายมันทำปลาหมู่สามครับ เอ้ยไม่ใช่ นี่ครับ
เออมาสิไหวพรในท่านนายกทวัชชัยสัมสากร
อ๋อ ผู้ผู้ก้อนผู้ปวดแต่ว่า
ปอนสตางมาท่านห้าร้อยบาทเข้ามือนี้จังดีแท้ พอเอ้
ท่านบุญ
ย
โครงการร้อยดวงใจไทยสหัสขันธ์ครับ
สาธุ ท่านนายกทวัชชัยเอ้ยปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สิ่งนั้นสมดังมานุ
เพื่อ ช่วยเหลือ ผู้ ยากไร้
หวัง
กลุ่มเปราะบาง
เสื้อว่าพ่อยไปสั่งกายามีมาตองไง
ครับ
ขอให้เงินทองล้นเกิดคนในโลกความทุกโศกโยกเวียนเวียนหายอย่าได้มี
ผู้ป่วยติดเตียงเสียครับ มันก็ หลายอยู่
บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นฉัตรแก้วก็ท้องรองนางในสำเร็จความหวังดังมาโนนึกไว้ใจเจ้าปรารถนา
ไปทางหน้าสิแม่นท่านนายอำเภอ ท่านอำเภอสัสขันธ์
ด้วยเดชาคุณแห่งปัจจัยลัดในจะจัดพ้อยภัยสิ่งใดให้ไล่เวียน แม่นไพ่ให้ศัตรูมันอย่าบังเบียดอย่าได้ขมเทียดแทนละลงบัวมูเงา
อ๋อ อันนี้คือท่านนายอำเภอสัสขันธ์ครับ
นายกทวัชชัยเอ้ยถึงยามเศร้าให้สดชื่นแสงใสเด้อนายกเอ้ยถึงยามแรงให้เจ้าใจโห
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับเด้อ ท่านนายอำเภอ เอ่อ สัตกัญญาภักดิ์แจ่มใส
งดังแสงไฟฟ้า
ขออนุญาตครับนี่คือท่านกำนัน
อันว่าโลกาไข่ให้นี้ใจเหินนาง
ครับครับ ครับครับ
ปรารถนาอีหยัง
ครับ นางสาวกัญญาภักดิ์แจ่มใสครับท่านนายอำเภอ
ให้เจ้าได้สิ่ง นา
ครับ
มาโนแมง คว
ครับ
รแนว
นายอำเภอนะครับนั่นนายอำเภอนางสาวกัญญาภักดิ์แจ่มใสครับ นายอำเภอคนใหม่เพิ่นหัวก็ย้ายมา
แมง
นายอำเภอสาสขันธ์นี่มีแต่ไม่ยิ่งเนาะ
ควร
ผู้ก้อนน่ะก็ไม่ยิ่งเพิ่นย้ายไปแล้ว ผู้ใหม่ครับ
ให้อยู่ดีเด้อนายกทวัชชัยค่อยนี่เออ
ยายเตรียม
ครับกขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านทำป่าเด้
เตรียมครับ ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
อช่วงนี้กับพี่น้องเฮากะล่อ
อ่าสวัสดีครับยายสวัสดีครับ
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาสาธารณภัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อบรรทับป่าสาม
ให้พี่น้องผู้ยากไร้ในตำบล
เป็นไงก็มี คือนั่งอยู่ในแท้
เฮา
คือนั่งอยู่ในแท้ดอก
นะครับเอ่อช่วงนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอกัญญาภักดิ์
ไปมือนไปอยู่
เออนะครับเออแจ่มใสท่านนายอำเภอสัสขันธ์ท่านก็มาร่วม
ครับครับ ไปอยู่ดอก ผู้ใดอยากได้ผือใช่มันหลายปีนี่
บุญร่วมท่านกับพี่น้องบ้านทำปาอีกนะครับมือนี้ครับเมื่อมือว่านท่านจิตภารกิจประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะ
พวดแล้วอยู่โซนทั้ง ผู้ผมไปไปเรื่อยนะ ไปง่ายอยู่ไหมไปง่าย
ช่วงนั้นกับท่านก็ไปประชุม
มีแล้วไปไปง่าย
ทางกรุงเทพนะครับท่านก็มายางอยู่สองมือ
มองบ่มีก็มี
นะครับมือนี้ก็มาอีกครับขอกราบขอบพระคุณเด้อท่านนายอำเภอกัญญาภาคของทีมงานท่านปลัดนะครับนพดลนะครับอีกส่วนหนึ่งก็
มองโน่นก็มีก็มีอยู่
ทีมงานของเพื่อนนั่นแหละครับท่านนายอำเภอนะครับผู้ใจบุญใจท่าน นะครับผู้เพิ่นเสียสละนะครับงานราชการมาซอยงานชาวบ้านนะครับเมื่อนี้นะครับเป็นนายอำเภอ ผู้ยิ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญดีดีครับยิ้มแย้มแจ่มใสสมนามสกุลเพิ่นอยู่ดอกเออพี่น้องเฮาทักทายได้เด้อเพิ่นบ่ได้พูดไทยดอกเออเออเพิ่นเว้าอีสานบ้านเฮานี่ล่ะครับท่านนายอำเภอก็ได้เออนะครับเว้าง่ายนะครับกินข้าวกับแบบกันเองครับเพิ่นก็ดีเนาะบ่ได้ถือเนื้อถือตัวหยังนะครับเออโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่พี่น้องเฮาได้
สารบ้านเฮาเนี่ย
เฮ็ดต่อเนื่องมากันเป็นปีที่สี่นะครับเป็นปีที่สี่แล้วครับก็รู้สึกว่าพี่น้องไทยเฮานี่บ้านเฮานี่ก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมืออุ่นหนาฟ้าคักนะครับเป็นอย่างดีเนาะ
เอาขอถ่ายรูปเมื่อแนวยัง
เออเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำกันกับพี่น้องบ้านเฮานี่เออครับเฮ็ดน้ำกันในตำบลสันตะคันของเฮามิตรบ้านเออให้ความร่วมไม้ร่วมมือครับเป็นอย่างดีไปบ้านใดกับอึ้งจึงคือกันครับพี่น้องเออไปบ้านใดก็คือกันบ้านน้อยก็สมน้อยเออบ้านใหญ่ก็สมใหญ่
ผมจะเป็นผู้ไทย เพื่อ เพื่อช่วยเหลือผู้ช่วยโอกาส
นะครับบ่ได้ขาดได้เขินจัก
ผู้ เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสครับ
บ้านครับเออท่านนายกธวัชชัยพร้อมทีมงานเพิ่นกับทัพทีมพระน้อง
ผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียง
ทีมบริหารนะครับได้ย่างขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ผู้เฮามีพ่อได้อยู่ได้กินเฮาก็เสียสละครับ
เออนะครับไปตลอดนะครับเออท่านนายกธวัชชัย
เพื่อซอยเนาะเอาคนหน้าใต้
นายสะอาดคนตนนนายสาทองสามารถกุลคุณพ่อจิมมาวงจำป่าจังซี่นะครับผู้นำชุมชนกับท่านกำนันคุณ
ครับ เพราะว่า
ประยงคำตา
ผู้ด้อยโอกาสก็ยังรอ
นะครับพร้อม ผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งสิบสามหมู่บ้านนะครับเพิ่นกระไดย่าง
การช่วยเหลืออยู่ ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ก็ยังรอรอโอกาส
เออนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับจัง
ครับ
นางบุญศรีสงคเนนี่ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งเพิ่นกมาทุกมือนะครับนายประสานแก้วรุณาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองโนนสุขสวัสดิ์นายประยงคำตา
รอคนช่วยเหลือ บางคนก็บ่มี ผู้ดูแล ขาดขาดแคลน
ไปเว้าความกับไปเว้าซอย
กำนันตำบลสันสขัน
ฮะ โอ้บ่เป็นหยังครับเอาไปปลูกบ่เอาไปปลูกบ่เป็นหยัง
กถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามน้ำเนาะ เออนายไพเพชรคำประเสริฐนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านอาคุณ
เขาเจ้าให้เลยเขาเจ้า บ่แพงบ่แพง ดอกเขียวดอก
นายธวัช
ตายมาแล้วบ่แพงเอาไปปลูก
ธนวัฒน์สมวิไล ครับนายอัครเดชทรัพย์คุณจังซี่นะครับหมู่หกบ้าน
อ้าว ท่านอบตผู้สิบสวัสดีครับ
สินสะอาดนายพันชิตอนุภัยนะครับหมู่บ้านนี้เพิ่นก็ได้นำป่ามา
ครับ อนุกูลผู้คงศักดิ์ครับ
หลายนะครับ นายทันชิตนะครับ
อบตหมู่สิบ
นายจันทวัฒน์หวายแดงครับโศกไส้
บ้านขวัญเมือง
หมู่แปดนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนายวิเชียรหันวิสัยจังซี่นะครับนาสมบูรณ์นะครับนางสมัยจำปาเมือง ผู้ใหญ่บ้านบ้านขวนเมืองหมู่ที่สิบ
น้ำมาแต่ใส่บนเนาะน้ำใส่บ่นี่
นายทองแดงผลผานะครับผู้ใหญ่บ้าน
ใส่แต่น้ำ
ทำป่าหมู่ที่สิบเอ็ดนายสมควรสารพัดคำตาไก่หมู่ที่สิบสองนายสมบูรณ์
ฮะ
วงคำจันทร์ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านศีรษะหมู่ที่สิบสามพร้อมผู้ซอยทุกท่านทุกคนครับได้มาเดินมายางขอบคุณขอบคุณพี่น้องเออชาวบ้านทำป่าของเฮา
เริ่ม ตันแล้วนะครับ ตันแล้วนะครับอาจารย์ ดีครับ
เออในมือนี้ท่านนายอำเภอ กัญญาพักจังที่ละครับท่านจะได้มาเห็นพี่น้องให้ความสามัคคีให้ความร่วมไม้ร่วมมือเออนะครับโอ้ยายรัตติเป็นคนสองบ้านเนาะ
เยี่ยม
หมู่บ้านนี่เนาะเออคำตาไก่เนาะหมู่บ้านนี่เนาะเออมือนี่บ้านทำป่านะครับยายจำรัดบูรณพลท่องจรัสเนาะบวกกัน ครับเออโอ้นามสกุลสองนามสกุลครับเอออ่าทำบุญได้หลายเด้อยายหลานเด้อใบแดงๆเออใบละสิบเอ่อป้อนลงไปนะครับอ่าเป็นบุญเป็นกุศลของเฮานะครับได้ซอยเหลือผู้ยากไร้ซอยเหลือคนพิการเออนะครับซอยเหลือลูกหลานโรงเรียนเฮา
บ่บ่มีผู้การบ่บ่บ่มีผู้ไปโต้แย้งได้แล้ว
นะครับถึงแม้ว่าสิบ่ครบกันทุกคน
บ่หยังบ่ได้เบิด
เออก็บ่เป็นหยังเออเฮาก็มีเอาใส่ตามทุนนะเนาะเอออาผู้ใหญ่บ้านขั้นชิด
ตามโอกาสเลย
เออได้ปลามาหลายโน่ว่านนี่เนาะ
นะ
เออครับ
ขอบคุณพี่น้องไป
ทางผู้ใหญ่บ้านตัวเตยครับเพิ่นใกล้น้ำใกล้น้องครับบ่อุ้มบ่อยากนะครับเออเพิ่นเอามา
พี่น้องบ้านห้วยเตย ครับครับโอ้นี่โซนทางครับกลางบ้านนะครับกลางบ้าน
ครับกาพี่น้องเฮากาตั้งจิตอธิษฐานไว้เด้อขณะนี้พระคุณเจ้านะครับเอ่อพระสงฆ์โดยการนำของท่านพระผู้รักษาสัจคุณเอ่อเจ้าวาดวัดธรรมป่าเอ่อพระครูปริยัติธรรมศิริเจ้าวาดวัดสิงห์สะอาดเจ้าคณะตำบลเขตที่สอง
ป่าหมู่สาม เออสวัสดีครับสวัสดีครับอนุญาตนะ ครับผมครับ
ของอำตำบลสหัสขันธ์ของเฮาได้พาคณะสงฆ์เจ้าอาวาสทุกวัดนะครับเอ่อพระสังฆาธิการพระอธิการ นะครับมื้อนี้หลวงปู่หลวงตาท่านก็ได้มาออกรับบิณฑบาตจำนวนหลายครับปีนี้สามสิบลูก
โอ้
นะครับสามสิบองค์พี่น้องเขาสิใส่ซ้ำได้ก็ได้เขาได้เตรียมมาเออแม่นบ่ครบทุกองค์ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเออเขาใส่ฮอดเออซ้ำใดเขาเอาซ้ำนั่นคันมันเหลือเขาก็เทใส่ถุงปุ๋ย
อนุญาตนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ อีกส่วนหนึ่งก็ขอบคุณเอ่อคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสมบูรณ์ เอ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ พ่อสมบูรณ์การรัฐนะครับหรือว่า
สวัสดีครับเนี่ย
พ่อแม่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
เป็นผู้จัดการโรงงานไก่
โอ้หลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นก็ได้นำเนื้อไก่นะครับเออมา
สวัสดีครับยายสวัสดีครับขออนุญาตเด้อ
ใส่ทางครัวแหละครับ
ขออนุญาตเด้อครับ
หลายกิโลครับพี่น้องอันนี้ก็ขอบ้คุณขอบคุณเด้อครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณ
ครับครับโอ แม่นแล้วหวาน โอ้ เอาเอาเดี๋ยวทำบุญทำบุญครับ
พี่น้อง ผู้ใจบุญพอสมบูรณ์
โอ้มันดีครับครับดีครับ
เออแม่ลำไพ นะครับเออการรัฐนะครับที่เพิ่นได้
ดีครับขออนุญาตเด้อครับ โอ
เอ่อ้นำอาหารเป็นไก่นะครับเป็นไก่นะครับได้มาใส่ลงครัวนะครับต้อนรับครับสู่พี่น้องนะครับ
แม่นแล้วแม่นแล้วครับครับ ทำบุญเฮา ตัดลิขสิทธิ์ ครับ
ครับพี่น้องเขาก็รอเรื่อยๆตั้งจิตอธิษฐานไว้ครับพี่น้องเออตั้งจิตอธิษฐานไว้
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยายสวัสดีครับ
เออเด้อพี่น้องเด้ อตั้งจิตอธิษฐานเพื่อว่าคุณงามความดีของเฮา
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับเด้อ
เออนะครับได้ สร้างขึ้นมามือนี้ได้ทำมือนี้ก็ถือว่าเป็น
สวัสดีครับอาจารย์ ครับขออนุญาตนะครับเด้อ ครับโอ้อาจารย์มารวมน้องวันนี้โอ้ครับครับครับดีหลายครับครับ
เออคณะครู นะครับเออโอ้
สาธุสาธุครับ
สุดท้ายเนาะคณะครูโรงเรียนธรรมป่าวิทยายนครูศูนย์
เออมาแล้วครับ
พัฒนาเด็กเล็กวัดธรรมป่า เออทางผู้อำนวยการ
โอ้ผู้อำนวยการก็มาครับท่านนิกร
นะครับเออโรงเรียนธรรมป่า เอ่อนายนิกรสันประเภทนะครับพร้อมคณะครูทุกท่านทุกคน
ท่านนิกรสันประเภท
เอ่อเพิ่นใจบุญใจท่านนะครับว่าพี่น้องเอ่อชาวตำบลสันสขันได้ เออมีอยู่แต่ว่าบ่ได้กินจักเถื่อเห็นสิว่างไม่ยันพยสิมามาเอา
<laughs>
ก็เลยบ่ว่าง
<laughs> โอ้ยก็ต้องเว้าแทนตัวเนาะบ่อยว่างได้เนาะ <laughs> ครับครับครับ ครับท่านอดีตท่านกำนัน
นะครับ เออกะเออขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสิมาเด้อผู้เป็นมืออ่อนเนาะเออ
ท่านอุระอาริยะ อันนี้ท่านพ่อครับ
บัดนี
โรงเรียนทำป่า
้
ท่านนิกรสันประเพชร
เอ ออนุสรณ์เป็นก่อนให้ศรัทธาไทยผู้ท่านทอดประกอบการก็สร้างใจตั้งบ่ต่อทานเน
ต่อไปก็สิเป็นวัด ครับโอ้มีมาอีกครับพี่น้อง
โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจลงจากบ้านไปสมหวมนอกกองบุญ
วันนี้สวัสดีครับ
เพื่อเป็นทุนเสบียงสินต่อไปโอ้ยภายหน้าแม่
มีบ้านหมู่สิบครับ ครับครับ เอ้ยโอ้ผู้ใจบุญ
นำเงินตามาท่านรวมโมทนาตั้งหลายบาทสาธุเด้อพ่อจิมาเอ้ย
โอ้เจ้าของร้านค้าเอาเลย <laughs> สาธุสาธุ
โอ้พ่อจิมานี่ใจดีแต่น้อเนาะร้อยหนึ่งเนาะ สาธุเด้อพ่อสิมาเอ้ยคอยเจ้าปราศจากเวียนเบียนให้ทุกประการ ออกนอกบ้านให้พ่อบ่อทองคำนำทางไปให้พ่อเงินคำแก้วบริสุทธิ์พูดแผ่วใจใสงามบองปองพร้อมญาติพี่น้องของเจ้าจงอยู่ดี ในชาตินี้ให้เจ้าอยู่เป็นสุขพร้อมกายใจอย่ามีทุกข์โรคภัยอย่ามาไกล
<laughs> มาเบิด
สีวิไลเรื่องลงกระเดียนทองอย่ามองกำคำแรงมาเท
ครับเกือบเบิด มาเกือบเบิดทุกหมู่บ้านนะครับรวมน้ำท่านผู้ใหญ่บ้านผู้
พลาลงอยู่เป่าน้ำเศร้าและมาเย็นนะ
<laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ว่าครับครับอ่า
ท่านได้มาห่วมกองทาน คิดใจบานใจใส่อย่าห่วงใยที่ท่านแล้วขอให้มีเงินแก้วหอทองคำในนอนนาน แหวนระวังคนรับใจไกลไกลตลอดกาล
ท่านนายอำเภอนี่นางสาวกัญญาภักดิ์แจ่มใส
อายุนั้นเป็นร้อย
สวัสดีครับ
ร้อยเหียงเอียงเบียงผิวเหลืองงามปันทองคำอยากคำทำให้ใสจาง เป็นนาวาท่าใสไปสวรรค์เทวโลกโชคผลทานในครั้งนี้ทวีล้นอย่าหมดหอย ตอบสนองไปเน่ายังเมืองสวรรค์อย่ามีโศก
โครงการร้อยดวงใจไทยสัสขันธ์
ให้มีชัยมีโช
วัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัดท้องที่ท้องถิ่นช่วยหนุน
ค คือดังท่านในเก่าแล้ว
ปลูกต้นบุญต้นรัก
คือดังท่านในเก่าแล้วเป็นวันแก้ว
อยู่นาหน้าบ้านทำป่า
หัวใจ
<laughs> หลายกล่อง
นั่นละนะ สาธุ ให้เจริญทุกคนเด้อเด้อ เด้อ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรในช่วงเช้ามื้อนี้เป็นโครงการร้อยดวงใจของพี่น้องบ้านจำปาหมู่ที่สาม หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับเพิ่นได้ร่วม
ไปไง
เออนะครับพระคุณเจ้าโดยการนำของท่านพระครูรังสรรค์สัจคุณพระครูปริยัติธรรมศิรินะครับเจ้าอาวาสวัดสิงห์สะอาด
พ่อเจริญครับพ่อเจริญโสนวัฒน์ ผู้แก่วันทำปลาเนี่ยครับผู้นำชุมชน
เจ้าคณะตำบลสัจขันธ์เขตที่สอง ได้ร่วม
พาพี่พาน้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
กัน กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในตำบลสัจขันธ์ของเฮา
กิจกรรม ปราชญ์ชาวบ้าน
ครับออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคเออจตุปัจจัยทายทานนะครับในมือนี้ครับเป็นมือสุดท้ายนะครับของโครงการร้อยดวงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทำปาหมู่ที่สิบเอ็ดหมู่ที่สามเออผมเบิ่งแล้วก็โอ้ครับเป็นภาพที่สวยงามพอสมควรนะครับมากหน้าหลายตาเออนั่งเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งคณะครูเออโรงเรียนทำปาวิทยายนโดยการนำของ นายนิกรสันประเภทนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเอ่อทำปาวิทยายนอีกส่วนหนึ่งกับทางคณะครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับโดยการนำของครู
ท่านนิกรสันประเภท
เอ่อ ขวัญชนกขุนชโมลินคุณครู
ผอ. โรงเรียน ป่า
อ่า จุธามาศทุกจันไตนะครับเป็นครูศูนย์พร้อมคณะครูทุกท่านทุกคนนะครับได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในมือนี้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณเด้อก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้พี่น้อง บ้านจำปาคณะครูท่านนายอำเภอ ท่านนายกตะวันชัยบุญท่านั้นรองนายกทุกท่านทุกคนทีมงานบริหาร พี่น้องบ้านจำปาคณะผู้นำชุมชน โดยการนำของนายประยงคำตา
ข้ามเฮา ข้ามซ้ำ
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสามหมู่บ้านผู้ซอย
ซ้ำผู้คนขับ
ทั้งสิบสามหมู่บ้านทุกท่านทุกคน
ข้ามถนน
อบตทุกท่านทุกคน
เข้าวัดนะครับบัด
เออนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เข้าวัดถ้ำปลา
คุณพระคุณเจ้า หลวงปู่รักบ้านรักเมือง พระสยามเทวาธิราชนะครับหลวงปู่บ้านด้านหลวงปู่ผู้ปอ เออนะครับพุทธไสยาผู้ข่าวจังสี่ล่ะครับพระพุทธมีป่าโลกอยู่บนยอดเขาผู้สิงห์นะครับจงอนุอำนวยอวยพร ให้พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเงินเงินไก่เงินทองให้ได้ทอง
เอาให้เพิ่นไปก่อน ครับ
เออสิ่งที่ใจให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอาเข้ามามามาซ้ำรถว่าง
เออนะครับทุกท่านทุกคนสำหรับมื้อนี้จะถือว่าสิ้นสุดนะครับในการบิณฑบาต
บริการข้ามทาง โอ้จะเลี้ยวขั้น
เออข้าวสารอาหารแห้งจากพ่อแม่พี่น้องเออชาวบ้านตาบ้านเมือง
เขาวัดถ้ำปลาครับ
ครับขอบคุณทุกคนที่ดู
ถ้ำปลาวัดถ้ำปลา <laughs> ขุนเดชเนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่บ้านวันสิงห์ศาสตร์ครับขุนเดช ผู้ใหญ่เดชขเดชทรัพย์กุล <laughs> ไปพอดี ว่างไงเขาจะไปแล้วกัน เขาวัดเถอะ
ขยันจริงงานทุกมือทุกวันนะครับเออทุกมือทุกวันเนาะเออครับขอ
วัดถ้ำปลาครับวัดถ้ำปลา
อนุโมทนาบุญครับอ่าพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับ
หมู่สิบเอ็ด ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายในบริเวณวัด มี เอกลักษณ์วัดเป็น พระใหญ่ครับ หลวงปู่มิ่งเมืองหลวงพ่อมิ่งเมือง ของวัดถ้ำปลา เอามาเบิ่งลูก หลวงปู่มิ่งเมืองครับ วัดถ้ำปลา
อ่ะพี่น้องเฮากับเออผู้นำชุมชนเด้อครับทุกหมู่บ้านกับขอเรียนเชิญ เออขอมาทางเออวัดต่างๆของเฮาพี่ละเพื่อเฮาจะได้ร่วมกันรับประทานอาหารเออคือเฮาทำกิจกรรมเสร็จสิ้นครับมื้อนี้ ขอขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับที่เฮาได้ร่วมกันมาตั้งแต่วันที่
ครับผม ขออนุญาต จบการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ
ยี่สิบเจ็ด อ่า